แอนสิเรียมแจ้งข่าวร้ายเชียร์ส่งกำลังใจอัพข่าวนักแสดงมากฝีมืออีกคนหนึ่งค่ะ คุณแอนสิเรียม ทางอินสตาแกรมส่วนตัวมีการโพสต์แจ้งข่าวร้ายระบุว่าหลังจากที่แอนได้ทราบข่าวว่าเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ติดโควิด สิบเก้า เลยได้ตรวจ เอ ที เค ปรากฏว่าขึ้น สอง ขีด แอนได้เข้ารับการรักษาและได้ปฏิบัติตามมาตรการภายใต้คำแนะนำของแพทย์เรียบร้อยแล้วค่ะต้องขออภัยทุกท่านที่ได้ใกล้ชิดและขอโทษต่อผู้ที่ได้รับผลกระทบมาณที่นี้ด้วย ด้านนักแสดงสาวเชียร์ฑิฆัมพรก็ส่งกำลังใจคอมเมนต์ไปว่าหายไวๆนะสุดที่รักของหนู และคนในวงการบันเทิงรวมถึงชาวเน็ตและ เอฟ ซี แฟนคลับ เข้ามาแห่ส่งกำลังใจให้นักแสดงรุ่นใหญ่แอนสิเรียมขอให้หายไวๆนะคะ พากันกดไลค์ส่งใจและคอมเมนต์แห่ส่งกำลังใจกันเยอะมากจริงๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ